สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งฟาร์มแพะจ้ะ เลี้ยงมาหนึ่งปี รายได้เป็นจั่งใดเนาะ การตลาดเป็นจั่งใดสำหรับฟาร์มแพะทางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลจ้ะ พิกัดอยู่บ้านปะโหจ้ะพี่น้อง ตำบลแก้ง อำเภอน้ำยืน อำเภอเดชอุดม ลงมาแต่อำเภอน้ำยืนเจ้าของ อำเภอเดชอุดม
<chuckles>
จังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง เป็นฟาร์มของน้องยุ้ยจ้ะ เดี๋ยวไปหาเจ้าของฟาร์มเพิ่น น้องยุ้ยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องยุ้ยเลี้ยงแพะมาจักปีแล้วจ้ะนี่
ประมาณปีนิดๆค่ะพี่
ปีนิดๆ
แม่นปีนิดๆ
เพื่ออันพื้นที่ที่ใช้เลี้ยงแพะนี่ประมาณเท่าใดถึงไร่บ่
ถ้าใส่จริงๆก็จะอยู่ประมาณไร่หนึ่งค่ะ
ประมาณไร่หนึ่ง
แม่นค่ะ
เริ่มต้นเลี้ยงที่แรกจักโตน้องยุ้ยนี่
เริ่มจากสองตัวค่ะ สองตัวก็พัฒนามาเรื่อยๆค่ะ
สองโต
ตอนนี้จะมีอยู่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดตัวค่ะรวมๆแล้ว
รวมๆแล้วตอนนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ได้ขายได้หยังออกเรื่อยๆบ่จ้ะนี่
ขายเรื่อยๆอยู่ค่ะ
โอ้
เอ่อ ขายออกไปแล้วน่าจะประมาณ เอาประมาณประมาณประมาณห้าสิบตัวค่ะก็ขายแม่พันธุ์แหน่ลูกแหน่ค่ะ
นี่คือเหลือจากขายแล้วแม่นบ่ยี่สิบเอ็ดโตนี่น้องยุ้ย
แม่นแม่นค่ะ
โอ้ยพี่น้อง
เหลือจากขายแล้ว
เหลือจากขายแล้ว
ตัวนี้ก็คือเอาไว้เป็นแม่ยืนโรงอะนะ
โอ
ถ้าถามว่าถ้าขายจริงๆมันก็เบิดแล้วล่ะปานนี้ถ้าจะขายน่ะ
้ บ่
แม่นพี่
คือตลาดเฮามาแต่ทางใดแหน่ผู้ผู้ผู้ที่เพิ่นมาซื้อ
ก็ตลาดนี่ก็คือเขาซื้อไปเฮ็ดพันธุ์ค่ะมาแต่พิบูลแหน่
โอ้ จ้า
พิบูลแหน่แล้วก็เขต เขตเดช ก็จะมีเดชมีน้ำยืนค่ะที่มาเอา
อืม โอ
แล้วก็แถวกันทรลักษ์ค่ะ
้ เฮาสิขายจั่งใดน้องยุ้ย สั่งกิโลบ่หรือจั่งใด
ขายเป็น ขายเป็นพันโตค่ะ ขายไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ
โอ้
ขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
นี่คือตัวใหญ่ๆนี่เป็นพ่อพันธุ์บ่
แม่นค่ะ พ่อพันธุ์ประจำคอกเลย
โอ้ น้องยุ้ยซื้อมาแต่ไสที่แรกเริ่มต้น
ตัวนี้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซื้อมาจากหลายหม้องค่ะ โคราชเนี่ยส่วนมากจะโคราชค่ะ ส่วนมากจะโคราช ส่วนน้อยก็สิซื้อบ้านเรานะ
อืม โอ
ก็ศรี้เกษแหน่หลายหม้องอยู่ค่ะ
จ้ะ มันเลี้ยงยากบ่น้องยุ้ยสำหรับแพะนี่ ดูแลรักษายากบ่
ถาม ถ้าถ้าขึ้นเว้าถึงเนาะว่าเลี้ยงยากบ่มันก็ต้องใส่ใจแหน่ในการเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าส่วนมากนี่ถ้าเว้านำหนูหนูก็ว่ามันบ่ยากเท่างัวเดะ
อืม
เพราะว่าหนูเคยเลี้ยงงัวมาแต่น้อยหนูว่ามันยากกว่านี้
แม่นบ่น้องยุ้ย
แม่นค่ะ มันกินง่ายอยู่ง่าย
โอ้
มันก็จะแบบว่าถ้าเปรียบเทียบเนาะ การดูแลมันก็ง่ายกว่างัวถ้าสำหรับหนูเพราะหนูรัก หนูรักในการที่ว่าหนูได้เฮ็ด หนูก็เลยว่ามันบ่ยากหั้นนะ
โอ้ จ้ะ แต่ก่อนนี่เลี้ยงงัวแม่นบ่
แม่นค่ะ แต่กี้พ่อแม่เคยพาเลี้ยงงัวมาก่อนแต่น้อย
อืม ก็คือสรุปก็คือว่าง่ายกว่าเลี้ยงงัวเนาะ
แม่นค่ะ ง่ายกว่าเลี้ยงงัว
จากการที่เลี้ยงมาปีหนึ่งเป็น
ค่ะ ผลตอบรับมันก็ดีกว่า
ผลตอบรับดีกว่า เป็นอันพันธุ์ใด
บ่ผสมค่ะ บ่ผสมเลือดสูง
บ่
ค่ะ ส่วนมากหนูจะเน้นหนูจะเน้นบ่ค่ะแม่น
โอ้ บ่ บาดนี้เพิ่นให้ลูกจั่งใดนี่น้อยๆนี่
ให้ลูกก็มี
จัก ปีหนึ่งจักเทื่อพ่อพันธุ์โอ้แม่พันธุ์
ปีหนึ่งนี่ก็จะประมาณสองคอกค่ะสองเทื่อค่ะ
เพิ่นออกลูกจักเทื่อ สองเทื่อเนาะ
ค่ะประมาณสิบห้าเดือนนี่จะออกสองคอกค่ะ
โอ
ถ้าว่าปีหนึ่งอ้อกสองคอกมันก็จะมันเกินความเป็นจริงเกินไปมันต้องสิบห้าเดือนค่ะ
สิบห้าเดือนเนาะ
แม่นค่ะมันก็จะมีท้องห้าเดือนท้องห้าเดือนกว่าลูกจะออกนมก็สามเดือนค่ะสามถึงสี่เดือนื
เออ อ ม
ก็ตีเอาสิบห้าสิบห้าเดือนนะตามที่หนูสัมผัสแต่ว่าข้ออื่นหนูก็บ่รู้
จ้ะ ก็สิมีหญ้าเนาะ
แม่นค่ะส่วนอยู่นี่จะให้กินหญ้าธรรมชาติค่ะ
โอ
หญ้าธรรม้ชาติ
ได้เลี้ยงหัวอาหารนำบ่น้องยุ้ย
ก็มีก็มีส่วนประกอบอยู่ค่ะแต่ว่านิดนิดหน่อย
อืม บาดยามยามกลางคืนเพิ่นขึ้นนอนเทิงพู้นบ่
แม่นค่ะกลางคืนจะขึ้นคอก
เทิงคอก โอ้ ขึ้นสูง
ถ้าแดดออกเพิ่นก็จะออกมาย่างนี่ล่ะค่ะ
บ่
กินหญ้า
กะว่าแดดออกแม่นบ่จั่งปล่อยเพิ่นลงมา
แม่นค่ะเพิ่นจะรู้เวลาเพิ่น
บ่
แม่นแม่นเปิดคอกไว้ปานใดก็เพิ่นก็บ่ลงเดะมันต้องท่าให้แดดออกเบิดความชื้นเพิ่นจั่งสิลงมา
เบิดหมอกจั่งซี้บ่
แม่นแม่นค่ะถ้าเป็นหมอกเปียกๆมันบ่ลงมาเลย
โอ้ เพิ่นสะอาดอยู่ตั่วนี้
แม่น
อืม
เป็นสัตว์สะอาดค่ะ
เออ สมมุติว่าขายต่อโตน้องยุ้ย เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่จั่งใด
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อืม
ลูกนี่เริ่มต้นสามเดือนสี่เดือนนี่ราคาเริ่มต้นที่สี่พันค่ะ
ต่อโตบ่
แม่นค่ะลูกจะอยู่ที่สี่พันถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เจริญวัยแล้วก็จะเริ่มต้นที่หมื่นสามค่ะ
อืม โอ
ถ้าใส่ท้องก็อยู่หมื่นห้าค่ะ
้ ต่อ ต่อโต
ต่อโตแม่นค่ะต่อโต
อืม เอาไปซื้อ ซื้อไปเทื่อเดียวคุ้มค่าเลยเนาะ
แม่นแม่นค่ะซื้อไปเทื่อเดียวคุ้มค่าค่ะ
อืม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ คือน้องยุ้ยลงทุนเทื่อแรกหลายบ่ ที่ซื้อมา
สามพันแปดพี่
สามพันแปด
เริ่มแม่นตั้งหนูซื้อตั้งแต่ปีก่อนที่แพะยังบ่เป็นราคาแรง
โอ
แล้วก็หนูก็บ่ได้เล่นสายพันธุ์นี้เดะสามพันแปดหนูเล่นแพะบ้านเพราะว่าความเข้าใจของหนูนี่คือแพะนี่มันจะเหมือนกันเบิดเพราะว่าซื้อมาไว้กินหญ้าซื่อๆว่าซื้อมาให้เลี้ยงเลี้ยงให้ลูกเบิ่ง
้ โอ้ อืมๆ อ๋อ
บัดนี้ก็เริ่มศึกษามาเรื่อยๆก็รู้ว่ามันมีสายหลายสายพันธุ์หลายหลายเปอร์เซ็นต์เลือด
จ้ะ
มันก็สิมีแพะซังโลแพะเกรดเขาไปขายเอ่อพันโตจั่งซี้นะ
อืม มันก็สิมีหลายเกรดหลายราคาแม่นบ่น้องยุ้ยโอ้
แต่ว่า แม่นแม่นค่ะ
ส่ำพ้อพี่น้อง
จุดจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงเริ่มพัฒนาสายพันธุ์ก็บ่ได้เริ่มว่าตลาดมันดีเดะเริ่มจากตะเริ่มเริ่มจากเจ้าของนี่รักเลี้ยงแล้วมีความสุข
เออ อืม อ๋อ
ถึงราคาจะสูงหนูก็สู้ราคาเดะเพราะว่าหนูมีความสุขที่ได้เบิ่งได้เลี้ยงจั่งซี้นะ
อืม จ้ะ พู้นเพิ่นอยากขึ้นแล้ว
บ่ แม่นเพิ่นจะขึ้น เพิ่น
รวมแล้วยี่สิบเอ็ดโตเนาะ
แม่นค่ะยังเหลืออยู่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
อืม ปีกว่าๆผ่านมาขายไปห้าสิบโตนี่รายได้คร่าวๆให้พี่น้องเราฟังได้บ่น้องยุ้ย
ก็แสนกว่าค่ะแสนแสนเกือบสองแสนอยู่ค่ะตีต่ำๆนะ
โอ้ตีต่ำๆโอ
แม่นแม่นค่ะตีต่ำๆ แสนเกือบสองแส้นอยู่ค่ะ
มันออกแม่แพร่ลูกน้องยุ้ยได้ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเพิ่มเรื่อยบ่
แม่นค่ะซื้อมาเพิ่มเรื่อยๆ
โอ
บางตัว้เพิ่นมาเห็นเพิ่นประทับใจเพิ่นก็ขอซื้อไปแม่พันธุ์น่ะ
อืม จ้ะ
ค่ะมันก็หมุนไปเรื่อยๆที่จะเอาที่เอาไว้อีหลีมันก็มีอยู่สี่ห้าแม่เท่านั้นล่ะค่ะอยู่นี่
อืม บ่
แม่นแม่นค่ะนอกจากนั้นก็ขายเบิด
อืม
ถ้าราคาได้กันหนูก็ขายจั่งซี้นะเว้าง่ายง่ายซะก็บ่แม่นว่าต้องยึดติดว่าต้องเอาไว้เบิดซุแม่
บ่ โอ้ นี่คือแนมเห็นนี่พร้อมขาย มีแหน่บ่น้องยุ้ยนี่
แม่น
มีโตพร้อมขายบ่
มีมีค่ะมีมีค่ะมีแม่สาวพร้อมขายมีแม่สาวแม่ท้อง
โอ้ มีออกลูกแฝดบ่
มีค่ะมีหลายแม่เลยล่ะค่ะ
บ่
ค่ะ
ก็เป็นตาฮักแรงพี่น้องนั่นลูกแฝดน้อยๆมันแฝดบ่นั่นคู่นั่น
แฝดค่ะ
โอ
นั่นล่ะแม่เพิ่น้
นั่นล่ะแม่เพิ่น บ้านนี้สิบห้าเดือนได้สองคอกเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าสมมุติว่าออกลูกแฝดทั้งสองรอบก็สิได้เป็นสี่แม่นบ่น้องยุ้ย
แม่นค่ะ
บ้านนี้เลี้ยง เราเลี้ยงจักเดือนจั่งสิพอขายก็
ก็เริ่มต้นที่สามเดือนขึ้นค่ะเพิ่นเพิ่นหย่านมนี่ก็จับขายได้แล้วค่ะ
สามเดือนขึ้น โอ
ปล่อยอ้อกได้แล้ว
จ้ะ อันน้องยุ้ยมีเบอร์โทรบ่เผื่อพี่น้องเราสนใจ
มีมีมีค่ะมีค่ะ
อะ
ศูนย์เก้าหก
จ้ะ
แปดสี่เก้า
จ้ะ
สองหกสามหกค่ะ
พี่น้องแถว
ค่ะคัน
จังหวัดอุบลเราเนาะ
ค่ะคันไผสนใจก็ติดต่อมาเลยค่ะ
ใกล้ๆจ้ะ
มาเบิ่งตัวจริงคันมักก็จั่งเอา
จ้ะ
บ่ว่ากันค่ะตัวนี้
เอาบอกพิกัดใหม่แหน่น้องยุ้ย
อ่าอยู่บ้านปะหูดค่ะ
จ้ะ
ตำบลแก้งอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลค่ะคันสนใจก็เข้ามาเบิ่งโทรมาสอบถามได้เด้อจ้าเด้อ
จ้ะ กะ
มีหลายเกรดมีหลายราคา
จ้ะ
มักแบบใด
อืม มีหลายสายพันธุ์แม่นบ่
แม่นแม่นค่ะมีหลายสายพันธุ์
อืม อันนี้สายพันธุ์จั่งใดนี่น้องยุ้ยนี่ชื่อมัน
อันนี้เป็นบอผสมค่ะ
บ่ผสมโอ้
แม่นค่ะ
บ่ค่อยรู้เรื่องแพะเลยกำลังเคยเห็นนี่ล่ะได้สัมผัสนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะมันก็ต้องศึกษาก่อนอยู่แล้วบอผสม
จ้ะ พู้นทางพู้นก็มีพี่น้อง
อันนั้นเป็นแกะค่ะ
อันนั้นเป็นแกะบ่ทางนั้นโอ
ค่ะ กำลังเริ่มศึกษาแกะเพราะ
้ เลี้ยงรวมกันได้บ่น้องยุ้ย
แม่นค่ะเลี้ยงบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็น
อืม อืม
เลี้ยงรวมกันได้
นี่พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ใหญ่เลยเนาะ
ค่ะพ่อพันธุ์เนี่ย
ประจำฟาร์ม
แม่น
กะสรุปให้พี่น้องเราฟังแหน่น้องยุ้ย การลงทุนที่แรกนี่ควรลงทุนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จักโตสำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงเป็นอาชีพนะน้องยุ้ย
ค่ะถ้าสรุปง่ายๆเนาะ
อืม
ก็คือว่าถ้าถ้าเริ่มต้นเลี้ยงใหม่ๆหนูก็บ่แนะนำที่จะเริ่มต้นที่ราคาสูงแบบนี้
จ้ะ
ก็เลี้ยงแม่พันธุ์ราคาต่ำๆจักประมาณสี่พันห้า ห้าพันจั่งซี้นะค่ะเริ่มเลี้ยงเบิ่งก่อนถ้าเรามักถ้าเราถ้าเรามักในสิ่งที่เราเฮ็ดเราก็จั่งเริ่มที่แม่ปะแม่พันธุ์ที่หมื่นกว่าขึ้น
อืม อื
หนูก็เสนอแบบนี้เพราะว่าหนูก็เริ่มจากจุดที่น้อยกว่าเราจะประสบความสำเร็จถ้าสมมุติว่าเราเราก้าวใหญ่มันก็มีสิทธิ์ที่จะล้มหลายเพราะว่าแม่พันธุ์นี่จะราคาสูงเอามาเราก็ต้องดูแลแหน่
ม จ้ะ โอ
ค่ะ
้
ต้องดูแลต้องใส่ใจเนี่ยนะคะ
อืม
แต่ว่าบางคนนี่เคยเลี้ยงวัวมาแล้วล่ะมาเห็นแพะก็ว่าแพะเลี้ยงยาก
แต่ว่า
ถามว่ายากมันก็ยากอยู่ดอกถ้าเราบ่มักถ้าเราอ่านเห็นแต่กำไรนำมันถ้าเราบ่ฮักมันเลยถ้าอ่านเห็นแต่กำไรก็สิคิดว่ามันยาก
อืม โอ
แต่สำหรับหนูห้นูจะว่ามันจะดูแลง่ายกว่า
จ้ะ ดูแลง่ายกว่า
แม่นค่ะ
อันโรงเรือนที่เราแนมเห็นนั่นทุนหลายบ่น้องยุ้ยนั่น
โรงเรือนตัวนี้นี่ก็ทุนหลายอยู่ค่ะเพราะโรงเรือนตัวนี้เพิ่งยกขึ้นค่ะเพราะว่าเพิ่งเห็นกำไรนำมัน
โอ
แต่ก่อน้นี้แต่ก่อนนี้ก็อยู่แบบว่ามีแต่แคร่อันนึงแล้วก็ยกโครงมุงหลังคาบ่ให้มันฝนสาดแค่นั้นล่ะค่ะตัวนี้คือหนูเห็นกำไรมันกับมันหลายแล้วหนูจั่งกล้าเฮ็ดโรงเรือนหนูก้าวมาในจุดที่แบบว่าด้อยจนก้าวมาสูงแล้วตอนนี้นะก็คือว่าเห็นกำไรเห็นผลผลิตของมันว่ามันตอบแทนเราได้สูงหนูจั่งกล้าเฮ็ดคอก
โอ้ อืม โอ้ บ่แม่นว่าลง ลงทุนเฮ็ดให้เพิ่นแบบดีทีแรกเลยเนาะ
บ่บ่ค่ะบ่ค่ะ
ค่อยค่อยก้าวค่อยค่อยขยับไป
แม่นค่ะ แม่นค่ะค่อยก้าวค่อยขยับถ้าอยากสำเร็จก็คือค่อยก้าวไปค่ะคันก้าวใหญ่นี่ก็สิก็เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงต่อการลบทุนแรงนั่นนะ
อืม อืม ล้มเนาะ ย้านล้ม
แม่นแม่นแม่นค่ะ
บัดนี้เรื่องการตลาดเดะน้องยุ้ยง่ายบ่
ง่ายค่ะตอนนี้ถ้าขายชั่งโลก็จะอยู่ร้อยยี่สิบห้าค่ะ
ต่อกิโล
แม่นแม่นค่ะถ้าขายชั่งโล
อืมจ้ะ
แต่ถ้ามือใหม่หนูก็แนะนำเลี้ยงแบบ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 สายชั่งโลก่อน
อืมอืม
เราก็ค่อยขยับขึ้นมาแบบว่าสายพันธุ์ดีดีจั่งซี้นะ
จ้ะ อ๋อ ศึกษาไปเรื่อยเนาะน้องยุ้ยเนาะ
แม่นแม่นค่ะศึกษาไปเรื่อยเรื่อย
อืม จ้ะ
ก็เว้าง่ายง่ายซะว่าหนูก็ว่าผลผลตอบรับมันดี
อืม
ดีกว่าเราสิแบบว่าถ้าถ้าถ้าถามหนูเนาะหนูก็บ่รู้นะแต่ว่าค่ะถ้าเปรียบเทียบกับวัวพ่อแม่พาเลี้ยงมาแพะจะจะได้ผลตอบรับดีกว่า
โอ้
ดื้อขนาด
พังคอกแล้ว
แม่นค่ะ
<laughs>
เพิ่นจะดื้อแหน่
เออ เพิ่นสิดื้อแหน่พี่น้อง
เพิ่นมักสี
อืม เดี๋ยวคลิปนี้พาพี่น้องเรามาศึกษาเรื่องแพะเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้า <laughs> ย้านแพะเด้อพี่น้อง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
เออ
ไปไปลูกไปไป
คลิปนี้ก็ขอบคุณน้องยุ้ยหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ให้ความรู้ผู้ใดสนใจอยากมาศึกษานำก็ได้แม่นบ่น้องยุ้ย
ค่ะ ค่ะติดต่อมาเลย
จ้าตามเบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะค่ะหรือว่าสิเข้ามาเบิ่งคอกเลยก็ได้
กะ อืม มาเรียนรู้นำเพิ่นเนาะ
มันก็มีหลายแบบค่ะ
จ้ะแถวเฮานี่ก็กำลังเห็นล่ะ เพราะว่าไปถ่ายคลิปทางใดก็บ่บ่ค่อยเห็นคลิปนี้ก็เลยถือโอกาสพาพี่น้องเฮามาเบิ่งจ้ะว่าเป็นตาเลี้ยงบ่เนาะจ้ะเนาะการตลาดก็ถือว่าง่ายอยู่สำหรับน้องยุ้ยว่าก็มาศึกษานำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นตาฮักเป็นตาเลี้ยงจ้ะ
<laughs>
แพะผลตอบรับผลกำไรก็ถือว่าดีเนาะน้องยุ้ย
ตลาดกว้างดี ค่ะค่ะตลาดกว้างอยู่ค่ะบ่ต้องย้านว่าบ่มีหม้องขาย
จ้ะ อืม
ให้มันออกลูกให้มันทัน <laughs> บ่ต้องย้านว่าบ่มีหม้องขายค่ะ
จ้ะ โอ้จ้ะกะคลิปนี้ก็
ว่าแต่มีลูก
ขอบคุณน้องยุ้ยหลายๆจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าที่ให้ความรู้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพามาอัปเดตเรื่อยๆล่ะ ผู้ใดสนใจก็โทรหาน้องได้เลยเด้อจ้าเด้อ
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า